ท่านผู้ชมครับ เมื่อกลางดึกที่ผ่านมาตำรวจเดิมบางนางบวชที่สุพรรณบุรี รับแจ้งเหตุมีผู้พบถังขยะและในนั้น มีชิ้นส่วนมนุษย์ แล้วก็ส่งกลิ่นแล้วด้วย บริเวณชายเขาชะโอย ระหว่างหมู่ 10 กับหมู่ 2 ตำบลเขาพระเดิมบางนางบวช คนที่พบเป็นคนแรกเนี่ยเล่า เมื่อช่วงเช้าวานนี้ 8 โมงกำลังไปหาปลา ผ่านบริเวณนี้เห็นถังขยะสีน้ำเงินไม่ได้สนใจคิดว่าถังขยะธรรมดา พอช่วงค่ำนึกเอะใจ เอ๊ะ เพิ่งจะมีข่าว ลักษณะคือศพ
ถูกยัดอยู่ในกล่อง
เหมือนกับว่าถูกยัดอยู่ในกล่อง
ค่ะ
จำได้ใช่ไหม
จำได้ค่ะ
ฆ่ายัดกล่องอ่ะท่านผู้ชมฮะ
ค่ะค่ะ
ก็เลย
เปิดดูค่ะคือโทรบอกผู้ใหญ่บ้านให้มาช่วยตรวจสอบพอดีกับมันได้กลิ่นด้วยนะคะแล้วก็มันเคยมีข่าวฆ่ายัดกล่องก่อนหน้านี้ทางคุณบัญชาคนที่เจอถังเนี่ยก็เลยโทรศัพท์บอกผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านมาตรวจสอบก็เลยช่วยกันแง้มถังขยะดูปรากฏว่าหน้าฝาถังเนี่ยมันเหมือนกับมีดินที่เป็นปุ๋ยอินทรีย์แล้วก็ปุ๋ยมะพร้าวเนี่ยปิดปากถังอยู่ แล้วก็มีผ้าห่มที่มีลักษณะเป็นเชือกปอแก้วเนี่ยมัดเอาไว้ ในผ้าห่มพอแหวกดูเจอขาคนค่ะ
โอ้ นี่เขาตรวจสอบว่าเป็นปุ๋ยอินทรีย์กับปุ๋ยมะพร้าว นี่กะจะทำเป็นปุ๋ยเลยเหรอ
มาหาปลาครับวันนี้ผมออกมาเช้ามา7 โมงครับ ก็ยืนดูแป๊บหนึ่งแล้วก็เดินไปกินข้าวผมว่าไปนั่งกินข้าวอยู่อีกพักหนึ่งแล้วก็บอกแฟนว่าเจอถังอะไรมันแปลกๆมันมีกลิ่น ก็ไม่ได้ คิดอะไร
อ๋อนี่ฮะ เดี๋ยวรอไปคลี่คลายคดีกันก่อนนะครับเพิ่งจะพบศพอย่างที่บอกไป
เบื้องต้นเป็นผู้หญิงนะคะศพผู้หญิง